สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ สวัสดีทุกคนที่เข้ามาดูกันเอ้ย โอ้ไอหลังจากไอคลิป SCP ธรรมดาล่าสุดเนี่ย คือคุณผู้ชมหลายคนก็บอกนะครับว่าพี่ตัวนี้ไม่ใช่บอสเว้ย ผมก็เลยเอ้ยมันมันไม่ใช่บอสหรือว่าผมผมก็เลยไปหาข้อมูลนะครับ คือบอสจริงๆแล้วมันอยู่ใน map SCP สี่หนึ่งสองหนึ่ง นั่นเอง บอสที่มันจับเราโยนแล้วก็ทำลายบ้านได้ใช่ไหมคุณผู้ชม บ้านนี้มันไม่มีคนอยู่ด้วยไงประเด็นอะ
Store is now closed. Please
โอ้โหเดี๋ยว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 กูมาเจอดงอาหารโอ้โหเข้าไปไม่ได้ด้วย ปิดไว้ให้เขาเหมือนเดิมก่อน เข้าไงวะเพื่อน แป๊บนึงคุณผู้ชมเดี๋ยวผมอ่านแชทนะครับสักครู่สักครู่ โอเคเรา set waypoint ไว้ตรงนี้แล้วนะครับ เพราะงั้นเราจะเดินไปหา เอ่อบอสแล้วกันดีกว่า แล้วกันดีกว่า <laughs> ไปเดินหาบอสกันดีกว่าคุณผู้ชม พนักงานอิเกียไม่มีด้วยนะในแบบเนี้ย อันนี้คือที่ห้าสิบนะครับ ก็จะมีพวก SCP ห้าสิบ ตัวใช่ปะเหมือนที่คุณผู้ชมบอกกัน อุ้ย คืนแดง คืนแดง อุ้ย เจอคืนแดงแล้ว แล้วดนตรีเหมือนเป็นดนตรีแบบ ตอนเจอ boss fight เลยอะ อุ้ย กูเจอคืนแดง คือบอสมันจะออกมาจากคืนนี้ใช่ปะ อยากเจอบอสจังเลย เอ้ย มีคนสร้างอะไรขึ้นไปบนนั้นด้วย อุ้ย อุ้ย มีคนอยู่เต็มเลย เอาว่าเจอเพื่อนแล้วว่ะ จังหวะนี้จังหวะมันๆว่ะโหมึงสร้างเนี่ยกับมึงอยู่ ในเกม Fortnite โอ้โห แล้วนึงเพื่อนวางมาให้หน่อย โอเคเดี๋ยวเราไปวางเองก็ได้ คือเราไม่ได้เอาอาหารจากบ้านพักบ้านหลังนั้นมาฝากพวกนายเลยอะแต่ว่าเราอยู่ห่างกันแค่โลเดียวเอง เดี๋ยวถ้าอาหารที่นี่หมดเดี๋ยวเราจะไปเอามาให้นายแล้วกันนะ เฮ้ยพวกนี้คือมันสร้างเหมือนมันอยู่ใน Fortnite กันเลยว่ะ แต่ว่า ไม่มีบอสนะครับวันนี้เพราะว่าจอไม่สั่น เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยบอสเย้ในที่สุดกูเจอบอสแล้ววู้ฮู้คุณผู้ชมเห็นอะไรไหม เห็นอะไรไหม อุ้ย อุ้ย ขาหักกูลงมาขาหักด้วยเหรอ มาว่ะเราจะได้ซ่าแล้วว่ะ อุ้ย อุ้ย เอาดิเพื่อนลองดิว่าตอนเช้ามันจะตีเราไหม ตีปะตอนเช้าไม่ตี โอ้หาพี่ดุ๊กไม่เจอเซิร์ฟหน้าเต็มแล้วนะครับตอนนี้เอ้ยตอนเช้าไม่ตีเรา เย้เมื่อไหร่จะมืดวะอยากโดนมันจับเหวี่ยงจังเลย ผมอยากโดนมันจับเหวี่ยงมากเลยอ่ะเคยดูแต่ใน YouTube ของอุ้ย อุ้ย อุ้ย อุ้ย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  มาเหวี่ยงแล้วหน่อยมาเหวี่ยงแล้วหน่อย อุ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้ โอ้โหเลือดมึงเหวี่ยงกูทีนึงเลือดกูลดไป สี่สิบห้า หนูไม่เคยเจอเลยเออถ้าเกิดเล่นใน SCP 3008 มันจะไม่เจอนะครับมันต้องเล่นใน 4121 นะโอ้โหโอ้โหโอ้ ไม่โอ้เรื่องเลยสิบสามเรื่องเลย บ้านฟอร์ตไนท์เราอยู่ไหนวะอุ้ยตรงนี้พังหมดเลยมันเหวี่ยงซะตรงนี้พังหมดเลย กดผักยังไงในในคอมคือกดคลิกโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ให้กูคิวเลือดก่อน ในคอมคือกดคลิกได้เลยนะครับแต่ว่าในโทรศัพท์ผมโอ้โห ในโทรศัพท์ผมไม่รู้ทำไงอะ ฮ่าฮ่าแกไม่สามารถพังแมปของผู้สร้างได้สินะ ติดบั๊กแล้วแกน่ะ อุ้ยอุ้ยกูเจอทางตัน โอ้ยมึงติดบั๊กอยู่อย่างงี้มันก็เหวี่ยงกูได้เหรอ ไปแล้วก็ผม พี่เตรียมตัวตาย ไม่พี่ยังไม่อยากตาย วันนี้มา โอ้โห มือมือมือมันเหมือนใส่พวกถุงมือด้วยเนาะ อุ้ย มันเห็นใครอ่ะ เฮ้ยเราเราล่อมาพังบ้านนี่มา เฮ้ยมันขึ้นไปบนบ้านอย่างนั้นได้เลยอ่ะ สวัสดี โอ้โหตี ตีได้นะบอสอะแต่ว่าตัวไม่กระเด็นนะมันมีเสียงตึงอะ อุ้ยอุ้ยผมไปตีมันแล้วมันโกรธ อุ้ยผมไปตี มันทำลายทางขึ้นแล้วอะ เราขึ้นบ้านฟอร์ตไนท์เราไม่ได้แล้วคุณผู้ชม อุ้ยอะไรอะ เฮ้ยเป็นไรอะ เฮ้ย อยู่ดีมีแสงสีเหลืองผ่าลงมามึงจะกลายเป็นไททันป่ะนี่ ไอตัวนี้มึงก็มึงก็ตามกูจังเลยนะมึงก็ตามกูจังเลยโอ้โอ้มันมันเล็งผมแล้วโอ้มันเล็งผมแล้ว อุ้ย อ๋อเมื่อกี้ผมโดนสูงเนาะก็เลยทีเดียวตายอ๋อเมื่อกี้พี่โดนสูงเลยทีเดียวตาย โอ้ยโอกาสลงไปคุยกับล่าม่วงสูงเลยนะ อุ้ย อุ้ยบอลมันโกรธเหรอ อุ้ยทำไมมีเสียงเพลงอย่างเงี้ย เอาแล้วเอาแล้วมีคนไปตีมันเอาแล้วมันแปลงร่างอีกแล้ว ให้ไอ้ยาไอ้ไอ้ไอ้ เปิดเพลง Attack on Titan ไม่ได้กูร้องเอาเองเลย อุ้ยมันมีควันด้วย อุ้ยตรงนั้นมีควัน แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอไปดูควันตรงนี้ก่อน อุ้ย อุ้ยตรงตรงตรงนี้มีควันคือมันเกิดอะไรขึ้นอ่ะอุ้ย มีหลุม หลุมอะไรอ่ะ เออทีนี้ต้องวิ่งครับวิ่งเลยหน่วยสำรวจ <laughs> กูต้องวิ่งแล้วสินะ มันทำร้ายเสาแล้วมันเลย โอ้ กูจะตายอีกแล้ว เอนจี้เอนจี้โอ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยมึงจะกระโดดมาแบบนี้เฮ้ยเฮ้ย อ๋ออ๋อกูตายแล้วรอบนี้ ไม่ตายอีกแล้ว ขอโทษนะครับที่โวยวายเสียงดังคือคิดคิดคิดว่าจะตายแล้วไง มึงเหวี่ยงกูมาไกลเกินโอ้โหแล้วแล้วคือกูต้องวิ่งกลับไปหาเพื่อน อีน้องวิ่งเร็ว วิ่ง อุ้ยคนนี้คนนี้ไม่วิ่งวะคามาโด คามาโดไลโน โอ้ชีตนั่นไงกูบอกแล้วไอ้มึงวิ่งมึงโดนจับเหวี่ยงเลยไหมคามาโดไลโน <laughs> โอเคเราต้องขึ้นต้องขึ้นบ้านฟอร์ตไนท์ขึ้นบ้านฟอร์ตไนท์ หลบไปหน่อย อ๋อไฟไฟไฟขอไฟขอไฟก่อน ขอไฟขอไฟโอ้ยหลบโอเค บ้านฟอร์ไนท์บ้านฟอร์ไนท์มีคนสร้างใหม่แล้ว มีคนสร้างใหม่ก็แย่แล้ว คืออะไรอ่ะ คือมันพังเสาเยอะเหรอ เดี๋ยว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  เลือดกูจะหมด คือมันพังเสาอีกแล้วเว้ยคุณผู้ชม ไอ้นิสัยไม่ดีนี่มันพังเสาเยอะ แป๊บนึงผมหาวิธีตีมก่อน อุ้ยอุ้ยโอ้โหมันมันหันกลับมาคว้าเลย คือพอตีปุ๊บมันเหวี่ยงเลยอ่ะอ่ามันแปลงร่างเป็นไททันเดียว มาคุณผู้ชมเรามาซาซาเกโยกัน ไอ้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  ทำไงถึงเจอบอสคือต้องเล่น map เป็น map SCP สี่หนึ่งสองหนึ่ง นะครับ สำหรับลิงก์ map ผมทิ้งไว้ให้แล้วนะครับ โอเควันนี้เราก็ได้โดนบอสเหวี่ยงแบบเต็มอิ่มเลยนะครับโดนโดนบอสเหวี่ยงเต็มอิ่มมากสมใจอยากเลยนะครับสำหรับวันนี้อยากโดนบอสเหวี่ยงอยากเจอบอสคือคือได้เจอเลยเว้ย โอเคขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับไม่ได้อ่านแชทใครนะครับขอโทษขออภัยจริงๆนะครับคุณผู้ชมเพราะว่าแชทมันไหลอ่านไม่ทันโอเคสำหรับไลฟ์หน้าจะเป็นเกมอะไรก็ฝากติดตามด้วยนะครับ